การเรียนรู้จากคนที่เก่งกว่าเนี่ยจะทำให้เราไปได้ไกลจริงไหม
เราย่อมอยากจะเรียนรู้กับคนที่เรารู้สึกว่าเขามีอะไรที่เราไม่มี เพราะเราจะได้อะไรที่เราไม่มีมาเช่นกันนะครับ มันคือการแลกเปลี่ยน สมมุติถ้าผมทำพิธีกรอย่างเงี้ยฮะ โหคำถามเป็นร้อยเป็นพันเลย อยากถามพี่ตาว่าพี่ตามีวิธีการแก้ปัญหาแบบนี้ยังไง แล้วถ้าเราเจออย่างนี้เราทำยังไงการพูดคุยกัน มันจะทำให้เราได้อะไรมาเสมอเสมอ เป็นการเรียนรู้ทั้งข้อดีข้อเสียซึ่งกันและกัน หรือว่าในการคุยกันครั้งนี้มันไม่เกิดประโยชน์อะไร เราจะได้กลับมาคิดต่อได้ และประมวลผลต่อได้ว่าทำไมมันถึงไม่เกิดประโยชน์ เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆครับว่าเราเรียนรู้จากคนที่สำเร็จแล้ววันละนิดมันดีกว่าเราเสียเวลาทั้งชีวิตคิดเอง โคตรจริงเลยฮะ เพราะว่าในสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการพูดคุยกับเขา หรือสิ่งที่เขาพยายามจะแชร์ให้เรา มันคือสิ่งที่เขาได้พิสูจน์และลองผิดลองถูกมาแล้วเราแค่ลองถูกอย่างเดียว แต่ถ้าเราไปทำเองก็ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะครับ เพียงแค่มันใช้ระยะเวลาที่นานกว่า และบางครั้งมันอาจจะลองผิดจนหลงผิดไปเลยก็ได้ ถ้าเรารู้ว่า direction ของเรามี landing ไหนทิศทางไหน เราก็เรียนรู้จากรุ่นพี่ครับที่เขาอยู่ที่ landing แล้วอะหรือไปได้ไกลกว่าเราอะว่าเขาทำยังไงให้ไปถึงจุดนั้น เราก็จะไปได้เร็วขึ้นครับ